สำหรับคันนี้ค่ะกระบะผ่อน 8,000 นะแล้วได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo 2.4G นะคะได้เป็น Smart Cab Prerunner แบบนี้เลยมาค่ะเดี๋ยววันนี้แอพพาชมคันนี้รอบคันว่าได้ออปชั่นอะไรมาบ้างเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยพี่ๆจ๋าสำหรับด้านหน้าค่ะฝากระโปรงเดิมโรงงานเหลี่ยมสันคมชัดไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินลักยิ้มเลยนะคะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวพร้อมไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยค่ะไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะแล้วกระจังด้านหน้านะคะพี่ๆได้เป็นชุดแต่ง TRD แบบนี้เลยหล่อเท่นะพี่ๆนะไปมาต่อสำหรับตัวล้อค่ะซุ้มล้อมีมาให้ครบๆแบบนี้เนี่ยตัวล้อได้เป็นล้อเดิมโรงงานคันนี้ได้เป็นขอบ 17 ตัวยางได้เป็นปี 23 น่าใช้งานอีกยาวเลยพี่นี่นะสำหรับชุดแต่งด้านข้างตัวรถนะคะมีมาให้แบบนี้แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างแบบนี้เลยพี่ๆหล่อเท่ บันไดด้านข้างค่ะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะสำหรับกระจกมองข้างคันนี้นะคะได้เป็นสีโครเมียมนะตัดด้วยสีดำด้านล่างไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยคันนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าค่ะกระจกบานหน้านะได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะพี่ๆติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งรอบคันเลยนะพี่ๆจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะนี่นะคิ้วกันศาสตร์ค่ะมีมาให้แล้วนะพี่ๆไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มค่ะสำหรับมือเปิดนะคะได้เป็นสีโครเมียมแล้วก็มีที่กันรอยให้แล้วนะป่าเดี๋ยวไปดูด้านในคันนี้กันเลยโอ้โหสำหรับตัวเบาะค่ะพี่คะได้เป็นเบาะหนังสีออกน้ำตาลนะตัดด้วยสีแดงสภาพสวยแบบนี้เบาะตึงๆไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะสีดำตัดด้วยสีบอลแบบนี้เลยมาเดี๋ยวดูด้านในแคปสักนิดหนึ่ง โหเบาะนะพี่นะนี่จัดมาให้เรียบร้อยนะนี่แต่งมาให้ใหม่ทำมาให้เหมือนเบาะด้านหน้าเลยได้เป็นเบาะสีดำนะมีพนักพิงแบบนี้ด้วยนะคะบุนุ่มๆแบบนี้นั่งสบายยืดแข้งยืดขาได้สบายๆเลยนะนี่ดูหัวน็อตสักนิดนึงฝั่งนี้นะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะเดี๋ยวพาชมโครงสร้างคันนี้สักนิดหนึ่งสำหรับโครงสร้างได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะกระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยแบบนี้เลยไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะพี่ๆคะคันนี้นะได้รถปี 17 นะกับเลขไมล์ 160,000 เท่านั้นผ่อนอยู่เพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะเอาอะไรมาไม่คุ้มนี่เลยสำหรับฝาน้ำมัน นะที่ปิดฝาถังน้ำมันพี่นี่ยังแต่งเป็นสีดำแบบนี้เท่ๆหล่อๆไปเลยค่ะสำหรับด้านท้ายค่ะนี่เลยพี่ๆคะไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector นะคะแล้วก็มีเนี่ยพี่นะชุดแต่ง สวยๆแบบนี้เลยบันไดด้านท้ายนะคะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ใช้งานได้ตามปกตินะคะมีไฟเบรกอยู่ที่ 3 ครบแล้วก็กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้ครบๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพาดูแม็กไลเนอร์คันนี้นิดนึง แม็กไลเนอร์นะคะอยู่ในสภาพสวยนะคะร่องรอยการใช้งานหนักมีน้อยมากๆเลยนะคะเนี่ยนะพี่นะดูตามร่องนะ สมบูรณ์นะแทบไม่มีร่องรอยเลยนะคะมาหัวน็อตฝาท้ายค่ะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะ จุด mark สีโรงงานนะคะ มีให้เห็นชัดๆอย่างนี้เลยนะ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะผ่อนสบายๆเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะมาเดี๋ยวดูด้านนี้ฝั่งนี้กันบ้างนะคะสำหรับฝั่งนี้บันไดอยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยป่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับคันนี้กัน พวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังแบบนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ เพิ่มเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลย หน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โลเท่านั้นค่ะ หน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen นะคะคันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เกียร์ให้ดูกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะสักนิดหนึ่งนี่เลยนะคะ มีให้ครบแบบนี้แล้ว แล้วก็คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของนะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode แล้วเรียบร้อยนี่ค่ะพี่ๆคะมาเดี๋ยวดูฝั่งนี้เพิ่มเติมสักนิดหนึ่ง นี่ด้านในนะคะเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะพี่ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ หัวน็อตได้เป็นหัวน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลย ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ ขึ้นมาดูโครงสร้างฝั่งนี้นิดนึงได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานกระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยแบบนี้ใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะพี่ๆคะนี่เลยสำหรับตัวเครื่องยนต์อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะคะ แบตเตอรี่ครบพร้อมใช้งาน แผ่นเพจพร้อมสติกเกอร์มอกครบๆแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงหัวน็อตนะคะพี่ๆได้เป็นหัวน็อตเดิมโรงงานนะไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยฉนวนกันความร้อนครบๆสติกเกอร์เดิมโรงงานแบบนี้ แล้วก็ปั๊มนูนครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจกระบะไว้ใช้งานเนี่ยคะได้ชุดแต่ง TRD หล่อๆแบบนี้นะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยกับเจ้า Toyota Revo 2.4G นะคะได้เป็นยกสูงสีขาวแบบนี้นะ ราคา 469,000 บาท ผ่อนเดือนละ 8,000 เท่านั้นนะคะ ได้รถปี 17 กับเลขไมล์160,000ค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะ